สวัสดีค่ะมื้อนี้นางลิกสิไปเยี่ยมเบ็ดเนาะค่ะ ไปเยี่ยมเบ็ดเยี่ยมป้าเนาะค่ะ อันไปย่ามเบ็ดว่าเฮาสิได้ป้าหรือสิได้กบนางลิสิเป็นคนถ่ายเด้อค่ะเดี๋ยวก็สิให้อ้ายเขาเป็นคนอันนี้ เอาให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ พี่ๆไปกันเลยค่ะ
บ่หนี
สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปเบิ่งเบ็ดเนาะค่ะว่า มื้อนี้เฮาสิได้ ไปย่ามเบ็ดว่าเฮาสิได้ปลาได้กบได้หยังกันบ่ก็เขามาในป่าเนาะค่ะ ก็เดินค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปชมตอนที่ได้ปลากันเลยนะคะพี่ๆ
อุ๊ย
นี่ค่ะค่ำคืนนี้เราก็ประมาณเนาะค่ะเราย่างมาได้ประมาณกิโลหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้
ก็มาย่ามเม็ดบ่ทันได้จักโตแล้วค่ะ อันเราก็จะกู้เบ็ดนะคะ เราก็จะกู้เบ็ดไว้เพื่อย้ายที่ใส่ใหม่นะคะ เอาไปนำบ่
บ่ว่านั่นนะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดินไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน บ่ได้เลย
อืม มันเขาท้ายได้ได้เจ้าท้ายบ่ได้
ใหญ่มองใส่เนาะค่ะ เราจะใส่ อีก หมู่หมู่บ้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ เพื่ออาเพื่ออาจสิมานได้จักโตสองโตนะคะทุกคน
โอ้เบิดครับเลย
ค่ำคืนนี้แบบบ่มานเลยค่ะทุกคน เจ้าหมาหน่อยของเราก็มานำเนาะค่ะ เจ้าสุนัขน้อยของเราก็มาด้วย นี่อิดเบ็ดนี่ มันกินหมดเลยเนาะ
บ่
มันกินขี้กระเดือนหมดแต่ว่าบ่ติดนะคะ
เขาเจ้าใส่หลายโพด
คนมาใส่เยอะเกินไปค่ะ บ่ได้เลยค่ะทุกคน เออ เราจะเก็บเบ็ดไปใส่อีกที่หนึ่งนะคะ เมื่อไม่ได้ มื้อนี้ก็บ่มานเนาะค่ะพี่ๆแต่ว่าเสียงหลายมากเลยค่ะ เสียงแบบ จักปลาจักกบเสียงเยอะมากแต่มันบ่กินค่ะ
ค่ะ
ป้าอายเพิ่นว่าป้าค่ะ นี่ค่ะ
โอ้เบิดละตอนอีกว่า ไปไป
บ่ได้เลยค่ะ คืนนี้บ่มานนะคะพี่ๆได้บ่บ่ได้ค่ะ
เอาใส่ดุเลย
หมาหน่อยของเขาก็มานำนะคะพี่ๆนางลิก็เดินน้ำกลนอายคนมาเพื่อได้บ่อันนี้มานค่ะพี่ๆโชคมานค่ะได้ค่ะได้เอามาซุ่มแน่ซุ่มแน่ซุ่มแน่นี่ค่ะพี่ๆมานละค่ะได้ปลาเข็งตัวใหญ่ซ้ำค่ะมามัดก่อนซ้ำฝ่ามือเลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปอยู่ดีๆก่อนติเหรอจับให้มันตรงๆนี่นะคะพี่ๆได้ปลาเข็งแล้วค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหันหน้ามา
บ่หันมา
หันหน้ามาเขาสิหันหน้าหันหน้ามาเขาเสร็จ
ปากมันล้าน
ฮะ หันมามานี่ที่เราเวลาแกะนั่นให้ท่านผู้ชมมันเห็นนำเวลาเฮ็ดหยังนั่นเออแกะหันหน้ามาเออแกะปลานะคะพี่พี่นี่ค่ะได้แล้วตัวหนึ่งแล้วค่ะคำขึ้นนี่ได้แล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวปลาเข็งซ้ำพมือค่ะเดี๋ยวเรามาลุยต่อค่ะไปกันค่ะ let's go บันแถวงานหน้าก็จะหกนะเฮาก็ใส่เกือบบูทใส่เกือบหยังนะคะพี่พี่แล้วก็มาได้ปลาเข็งค่ะเบ็ดเบ็ดเจ้าหมาหน่อยของเขาก็มาน้ำนะคะนี่นี่ค่ะเจ้าหมาน้อยของเราอาคีดือใหญ่นะคะนี่นี่ค่ะคนใส่เยอะนะคะทุกคนนี่บุหูเบอร์เบ็ดไผคนมาใส่ไว้หลายนะคะ
มีแต่เบ็ดเขา ฟังฟรีเลยเนาะ
ไปค่ะเดินไปเลยค่ะ
อืม
นี่นะคะทุกคนปูค่ะนี่นี่อีโตนะคะอีโตหนึ่งนี่ค่ะสองตัวเราไม่ได้ปลาเราก็เอาปูไปด้วยนะมาเลยจับจะมันหนีบมือค่ะตัวใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ค่ะพี่พี่ขำขึ้นนี่เราไม่ได้ปลานะคะแต่เราก็ได้ปูด้วยค่ะปูตัวใหญ่มากอ้ายก็ยาไปก่อนเลยเนาะค่ะ ทางก็เหมือนนะคะ พูนไอ้ยางไปทักคุณเหรอ เดี๋ยวก็เดินตามอายนะคะ จะถือกล่องน้ำนะคะพี่ๆถือกล้องด้วยแล้วก็เดินตามด้วย ก็ขออภัยความสะเทือนด้วยค่ะ เอาตีกระปูตีตีเขาจะเอาไปจีมมือขยับ นี่ค่ะ โอ้ยกระปูร้ายแห่ง นี่ค่ะทุกคนเขาก็มาได้อีกตัวหนึ่งนะคะนี่ค่ะ เดินมาไกลเติมมาได้อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นปลาขอนะคะหรือว่าไอช่อนของเราเอง ได้สองตัวแล้วค่ะ หันหน้ามาหนีท้อรับเออ
อืม
เออ เก็บเบ็ดเนาะค่ะ ย่างกูเบ็ดค่ะแต่ว่ากับบังเอิญมาได้อีกตัวหนึ่งค่ะทุกคน
ไม่เข้าใจว่า
ไปค่ะไปต่อค่ะ
อายุว่าเป็นไป
ทุกคนพาหมามาทรมานค่ะมดกัด บอกว่าอย่ามาอย่ามา ให้อยู่เฝ้าเฮือนบ่อยู่ค่ะอยากมานำ มดกัดเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ มดกัดเพิ่นเพิ่นก็กระโดดลงน้ำค่ะทุกคน ไปไปเดินกันไปต่อค่ะ ไปค่ะ เดินมาต่อแล้วนะคะเราก็มาได้อีกตัวค่ะทุกคน นี่ค่ะหมันหมานตัวที่สามค่ะทุกคน เน้นๆด้วยค่ะ นี่ค่ะทุกคน สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย
ประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะ
ว้าย
ไปแล้ว
รุดครับ รุดเร็ว
เอาคือคือคือไปแล้วค่ะทุกคนอุ้ย
โอ้เสียดายเลย
ไปแล้วค่ะลุดลุดลุดค่ะ
จับเอาแล้ว
โอ้ อยู่ยังหันอยู่บ่
ไปเลย
ไปแล้วค่ะทุกคนข้าแตกกระชากค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ
ปลาดุกตัวใหญ่
ลุดเลยค่ะจากถีปลาดุกเมื่อกี้ลุดนะคะทุกคนนี่ค่ะ เราก็ไม่ได้ปลาขอตัวเล็กอีกนะคะนี่
เดี๋ยวต้นหน่อย
เดี๋ยวแต่ตัวน้อยๆค่ะจากที่ปลาปลาดุกลุดตัวใหญ่มากค่ะปลาดุกน่ะ ลุดเท่ากับปลาไดปลาคอค่ะ ปลาคอกระซับนี่นะคะ
เลี้ยงกระทง
หมากับห้องพ่อหมาค่ะ บอกว่าอย่ามานำเนาะค่ะให้อยู่บ้าน หมดกัดเพิ่นค่ะนี่ค่ะ โอ้เสียดายปลาตัวมันหนึ่งหันค่ะตัวหมังใหญ่หนึ่งค่ะ ค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคน เดินมาอีกได้สักพักเราก็ได้
เนี่ยรุดอีกเลย
อีกตัวแล้วก็หลุดไปอีกแล้วค่ะ หลุดอีกแล้วคำขึ้นอีกหลุดหลุดหมดขึ้นค่ะ ย่างเก็บเบ็ดแล้วก็กลับบ้านเนาะค่ะ เสียงหมาค่ะ เราก็จะกลับบ้านนะคะ เดินเก็บเบ็ด ปลาหลุดไปสองโตบ่
อืม
สองโตค่ะ บ่มานค่ะมันนี่เฮา ปลาหลุดไปสองโตเดี๋ยวมื้อหน้า เฮาสิมาใหม่แล้วค่ะไปหม่องใหม่ เดี๋ยวเฮาก็ขอโตเก็บเบ็ดแล้วก็กลับบ้านเดี๋ยวเฮาไป เบิ่งกันอยู่บ้านต่อนะคะ ไปกันเลยค่ะพี่ๆ เราก็มาหอดเฮือนกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเฮามาเฮาเฮาสิมาชมปลาปลาที่จับ ที่ ที่ใส่อันที่ที่มันติดก้อนหันเนาะค่ะที่เฮาบ่ได้ถ่ายวิดีโอเฮาเฮามาถ่ายอีกเมื่อกี้เนี่ยนะคะแล้วมันติดแล้วมันหลุดออกนะคะประมาณสองตัวนะคะปลาตัวใหญ่เดี๋ยวเฮาสิมาร่วมปลากันว่าเฮาสิได้จักตัวนะคะปลาเป็นปลาใต้นะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะพี่ๆ ปลาปลาที่ นี่ค่ะกบเพชรกบพลุดแล้วค่ะกบพลุดแล้วไปแล้วไปแล้ว น้อยกบไปแล้ว กบ <laughs> น้อยกบไปแล้ว เห็ดกบพลุดค่ะพี่ๆนี่ ปลาที่ใดเนาะค่ะ
ปลาตัวใดมาเฮ็ดขาดกูว่าเลย
นี่ปลาที่ใดเนาะค่ะจากมานี่เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปหากบต่อค่ะ